นะครับ เรามีนะครับ เฉพาะท่านที่มี Facebook นะครับนะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะโอเคเอาค่ะสามสี่ เอส ดี จี กาฬสินธุ์
ครับเสร็จแล้วครับ
โอเค
สินค้าเกษตรอินทรีย์
อันนี้สวนป่าแผ่นดิน ป่าแผ่นดินของ
ท่านรองประธานด้วย
สวนอยู่ภูปอครับภูปอ ที่เคยไปเปิดทำบัณฑิตโลกทำอะไรครับ
จะมาไลฟ์เลยครับ อ๋อครับครับ
อาจารย์ค่ะ
อาจารย์โอ้อาจารย์
เป็นมะพร้าวสด
มะพร้าวเยอะมากเลยก็มีสูตรเหมือนกัน
มีสูตร
สูตรเดียวสูตรเดียว นิดเดียวครับไม่ต้องเยอะ
ตัวตัวไอซีปั่นน้ำแต่ว่าเครื่องออกตัวอยู่
นิดเดียวพอแล้วแม่
ใส่น้ำมันหมด
คนมาเยอะอยู่นะคะ
ครับครับ
เมื่อเช้า
ครับผม โอเคครับอันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
เนียนแล้วมันจะอร่อยก็จะผสมน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้นะอาจารย์ อาจารย์ก็เป็นการมา แต่มันจะใส่
ต้องบอกค่ะ
ได้อาจารย์ที่
ลงไปเฉย
อาจารย์ที่เคยกินไปโชว์ตัว นี่มือ อันนี้ไงมีก็ได้ใส่ก้อน
สี่ห้าสิบสี่ห้าสิบ
สักอย่างอยู่
แต่ทีนี้ให้เป็นมะขามเปียก เราก็จะได้เป็นมะขามเปียก แต่อันนี้จะฝากไปแล้วค่ะแต่ว่า
อะไรนะโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา
ไม่ค่ะเผื่อคนถามค่ะวิธีการ
นี่ขายอะไรครับเนี่ย
แต่ชิมแล้วค่ะอันนี้อร่อย
ลำดวนแล้วก็อวยค่ะแต่จะมีกระเทียมกับ
นั่นดิ
ด้วย
ถูกใจแล้วก็ ออเดอร์ไว้นะครับ
แต่ซื้อไม่ได้ใช่ไหมตอนเนี้ยห้านาทีซื้อไม่ได้
ร้านค้าก็ โอเคครับ ขออนุญาตทางท่านสรรพสามิตนะครับ ตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับสามวันนี้นะครับ
นะคะ หนึ่งสองสาม ค่ะ
ท่านลูกค้านะครับ และห้าสิบบาทมีทั้งสิ้นยี่สิบสิบ
อันนี้สี่สิบ
ไอ้สี่สิบสิบโทษทีครับ และหนึ่งร้อยบาทมีทั้งสิ้นสิบสิทธิ์นะครับ รวมสองร้อยยี่สิบห้าสิทธิ์นะครับ มูลค่า เก้าพัน บาทนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่มาร่วมกดไลค์กดแชร์ประชาสัมพันธ์นะครับอ่าหนึ่งร้อยบาทลงไปกำลังจะลงไปแล้วครับ นี่นะครับ มีทุกสิทธิ์นะครับ นี่นะครับอ่าลูกท่านลูกค้าที่มาร่วมให้ คุณพี่ๆเนาะ รอนะครับรอให้
ให้ท่านรองจับให้
เออให้ท่านรองจับให้นะครับ ขออนุญาตเชิญเชิญเชิญฝั่งป้าย SDG ครับ
ได้แน่ๆ
ได้แน่ๆครับ เพราะกดไลค์นะครับ
เพราะว่าเขากดไลค์กดแชร์ ไม่ได้ดูนะ
แรกนะครับแอนทันทัน
สองร้อย
สอง สามสิบบาทขอบคุณครับเชิญมอบคูปองนะครับ
ท่านรองหน่อย
เป็นส่วนลดนะครับภายในงานนะครับ
ครับ
ลูกค้ากำลังหลุ่นนะครับ
หนึ่งร้อยบาท โอ้
โอ้โชคดีมากเลยสี่สิบบาท
ดีขึ้นอีกหน่อย
ถ้าซื้อสินค้ามูลค่า สี่สิบบาท รับฟรีกลับบ้านไปทันทีครับ ไม่ได้เสียตังค์นะครับ
เสริมอะไรก็เดี๋ยวเจริญตั้งแต่
แทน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 ท่านอาจารย์ มหาวิทยาลัยจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านดรได้เลยครับ สามสิบบาท ขอบคุณมากครับ ท่านซื้อ หนึ่งพัน ท่านก็ลดไปสาม
สองสามอีกรอบหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
งาน SDG จังหวัดกาฬสินธุ์
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหม นะครับ
ครับ
ครับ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 
หนึ่งร้อยบาท
<laughs>
โอเคครับโชคดีหนึ่งร้อยบาทครับ โอเคครับได้
โอเคโอเค
สี่สิบบาทค่ะแม่
ก็อุดหนุนนะครับผ้าไหมนะครับกลุ่มโอท็อปนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็มาหลายประชาสัมพันธ์ทุกท่านด้วย
องค์การสหประชาชาติได้มีการกำหนดแนวทางรูปแบบในการพัฒนา ครับเป็น เจ็ดตัวเป้าหมายหลัก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เป้าหมายรองนะครับเพื่อที่จะต้องการที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งในส่วนนี้ทางจังหวัดของเรานะครับก็ได้พยายามขับเคลื่อน ในแผนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้ก็เลยได้มีการจัดกิจกรรม ในส่วนของการนำผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าและการเกษตรมาจำหน่ายที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีแห่งนี้นะครับในการจัดงานเราก็มีการจัดงานอยู่สามวันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับซึ่งภายในงานก็จะมีสินค้าที่มาจำหน่าย ในราคาที่เหมาะสมนะครับเป็นราคาถูกและก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่